UOB มีคำแนะนำยังไง ทั้งเรื่องความไม่แน่นอนภาระหนี้สินหรือว่าสังคมสูงวัยการจัดการเงินควรเป็นรูปแบบไหนคะ
UOB เนี่ยเรายึดในคอนเซปต์ pay yourself first นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำที่เราให้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นเป็นสี่ stage ของ personal financial planning ก็แล้วกัน
ค่ะ
สี่ stage เนี่ยอันแรกก็คือเรื่อง wealth creation คือการสะสมเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ อย่างแรกก็คือควรจะเก็บเงินสดนะครับให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน อย่างน้อยเนี่ยสามถึงห้าเดือน อย่างที่ สอง ก็คือว่าค่าใช้จ่ายนะครับมีวางแผนการทำบัญชีแหละพูดง่ายๆบัญชีครัวเรือนแต่ละเดือนต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงเตรียมทำบัญชีนะครับวางแผนค่าใช้จ่ายไว้ให้เพียงพอนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการบริหารหนี้นะครับ
ค่ะ
step ที่ สอง ก็คือ wealth protection
ค่ะ
wealth protection ได้แก่อะไร คือการวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณอายุนะครับวางแผนการประกันนะครับแล้วก็วางแผนการศึกษาบุตร ส่วนที่สามนะครับก็คือเรื่องของ wealth accumulation คือการสะสม wealth ให้มากขึ้นนะครับอันนี้มันจะคล้ายๆกับคอนเซปต์ของ UOB ในการแนะนำการลงทุนนะครับที่ผมใช้คำว่า
ค่ะ
all terrain นะครับเป็นเหมือนกับว่าใช้ได้ทุกสถานการณ์ก็คือ
อืม
core กับ tactical ให้เก็บเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น core port ลงทุนที่ความผันผวนต่ำนะครับแล้วก็อีก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ความผันผวนสูงมีได้นะครับแล้วก็ต้องเลือกจังหวะให้ดี
อือหือ
ศึกษาตลาด อันนี้คือ wealth accumulation แล้วก็ใน wealth accumulation สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการวางแผนแผนภาษี สุดท้ายก็คือการส่งต่อความมั่งคั่งหรือหรือ
ค่ะ
legacy planning อันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะคนที่มี wealth เยอะมากๆเกินร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
เราทราบนะครับว่าคนที่เกินร้อยล้านจะต้องจ่ายภาษีมรดก เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการวางแผนส่งต่อภาษี ไม่ใช่เฉพาะคนที่รวยมากๆนะครับในเรื่องของการลดภาษีเรื่องของภาษีมรดก แต่หมายถึงคนทั่วๆไปด้วย เพราะว่าสำคัญที่ว่าเราจะต้องวางแผนเพื่อให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยมีมี wealth ในระดับหนึ่งที่เขาสามารถตั้งตัวได้
ค่ะ
นะครับ
เป็นพีระมิดที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเอาไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้างฐานให้แข็งแรงก่อนนะคะ เหมือนที่คุณยุทธบอกไว้นะคะว่า pay yourself first นะคะเราจ่ายให้ตัวเองก่อนนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการสร้างความมั่งคั่ง ปกป้องความมั่งคั่ง ต่อยอดความมั่งคั่ง แล้วก็ส่งต่อความมั่งคั่งนะคะ ถ้าเราทำได้ตาม step แบบนี้ รับรองว่าฐานการเงินของเราแข็งแรงแน่นอน ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ทั่วโลกจะมีความวุ่นวายแค่ไหน แล้วก็เราก็จะสามารถจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ